เพื่อจะให้ ลูกเต้าของเราได้สืบสานต่อ มันเป็นสัจจำ
ส่งเด้อไปส่งสุคติเด้อติส่งเด้อ
สัจธรรมความจริง ที่มนุษย์ต้องเจอ ต้องทุกคนต้องเจอจุดนี้ตรงนี้ ก็คือ
เป็นยังไงแอน
การย้อนรอยถอยหลัง
<laughs> มันลอย เดี๋ยวค่อยมาช่วยกันนี่ของนภาเด้อ
เพื่อ จะ เข้าไปในจุดหนึ่งคือ สลายจาก เป็น ดิน น้ำ ไฟ
โยมผู้ใหญ่
นี่คือความจริง
ทำไมต้มโยมทำไมโยมต้ม
โลก
โยมต้มทำอะไร
ไม่ว่าจะเป็น สังขารทุกชนิด ที่อยู่ในโลก
วันนี้ใครมาเป็นประธานนายกเราเนี่ย
ต้องเจอ
อ๋อ
ไม่มีใครหลีกเลี่ยงไปได้
จ้ะ
และในที่สุด คุณโยมบุญส่งเอง ก็
เก็บภาพไปที่ระลึกเก็บภาพไปที่ระลึกโยมพี่
ได้เจออย่างไร ตัวอย่างที่
เป็นสบเห็นสท
โลก ของท่าน
สำเร็จนานแล้วเหรอสสทสำเร็จในงานจนเลยแท้สมสสำเร็จนี่
มีความ มาก กว่า
สทสำเร็จในงานจนเลยแท้ขายตะมีมันนะ
อาจจะต้องต่อสู้
<laughs> สทสำเร็จเนี่ยบ่ได้อยู่เฉยดอกขายตะมี
โลก ความ
โยมพี่ลอยไปดังไหนวันนี้
บางคนก็อยู่ไม่ได้
นี่
ก็ ภูมิคุ้มกันของร่างกาย ไม่เหมือน
จะใครมาดาใครมาดาด้วยนี่เอาภาพนี่เนี่ยเป็นดู
สุดท้ายแล้วคุณโยมบุญส่ง เองก็ทนสภาพของ เป็นอนิจจังสังขารนี้ไม่ได้ ก็ต้องจากสละ ละโลกนี้ไป ด้วยความสัตย์จริง ที่เกิดอยู่ทุกๆคน แม้แต่โยมหรืออาตมาที่นั่งอยู่ตรงนี้ สักวันหนึ่งก็ถึงจุดนี้ นั่นเอง นี่คือความจริง สิ่ง ในโลก
คุยอะไรกันพุก
มีแต่ ความดี
คุยอะไรกัน
เท่านั้น เมื่อชาติหนึ่งชาติ มาทำความดีอะไรไว้ให้ลูกให้หลาน ให้พ่อแม่พี่น้องได้
ใครมาดาวันนี้ใครมาดานี่
ความดี
รู้สาวน้อยสาวน้อย
น้อย
หลานน้อยหลานน้อยนี่น่ะ ตุ๊พูดเลยวันนี้
ได้ไปสู่ในภูมิภพ
แข็งแรงก็ยมวีแล้วบ่เจ็บบ่ป่วย
ได้
บ่ดีแก
ขึ้นไป
องศาแข็งแรงก็บอกบ่ดีแก
ที่ท่านทำไว้ในปัจจุบันนี้ นี่แหละ
ว่ายังไงกันนี่
ที่
พี่น้องมาเนี่ย โอ้จะไปกินข้าว จะ มาเก็บใบแล้ววะ
ก็ได้
หายากหายากอันนี้ยมเต็มตัวนี่
เต็ม
ใช่ไหมโอ้ยมเต็มเลยเนี่ย
ขอให้ ทำ
เกือบที่จำยมเต็มไม่ได้ไป
ความดีที่คุณโย
เอ ไหน นี่โยมชื่ออะไรฮะ
เบิ้ม
โยมเบิ้มนี่ ป๊าดโธ่ โธ่ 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 โธ่
จำไม่ได้
เนี่ย ถ้าไปเจอกันตามลู่ตามทางเนี่ย ไม่รู้นะเนี่ยว่าใครเป็นใครเนี่ยนะ
จำไม่ได้เลย ยิ่งใส่แมสด้วยแล้วเลิกเลย
ฉันว่ามองๆ ดูว่าคือตาโยมล้านเนี่ยนะ คือตาโยมล้านคือกัน กำลังจะทักว่าโยมล้านเนี่ย โยมพี่วันว่าไง โยมพี่วันเอ้ย เป็นไงเรื่องงัวออกลูกจักตัวปีนี้ ปล่อยหมดแล้ว เอา เจ้าไรเลี้ยงครอบครัวที่นี่ไปปล่อยหมดแล้วเหรอ
ค่ะ ไหนใครมาได้พี่
โยมเบิ้มอยู่ลพบุรีนี่
ครับ ยัง โอ้ ลพบุรีเลี้ยงวัวอยู่เหมือนเดิม
นี่ แล้วเปิดอะไร อู่เปิดอะไรดีนั่นเป็นไงดึง
ของลูกชาย
เออ เอาช่วยเข้าไป
ช่วยกันยังว่า
เออ ดี ดีละ ดีละ เออ เอาช่วยกัน ช่วยกัน โอ้ บ่เจอโยมเบิ้มตั้งนานแล้วนะ แกเกิด โยมเบิ้มเกิดศูนย์ไหนเหรอ
10
10 เนี่ย รุ่นเดียวกันเนี่ยเรา เออ <laughs> นี่มาจากคนเนี่ย
มาจากบ้าน
เออ
เจ็ดแปดคนแหละ
เออ ดีละ ดีละ สาธุ สาธุ
ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าค่ะ ท่านมาแล้วก็ขึ้นสู่อาสนะนะครับ วันนี้พระอาจารย์สมุทรกัณฑ์เทศน์อันสดก็จบแล้วนะครับ นิมนต์เลยครับ
ใครมาดาเนี่ย โอ้ มาเนี่ย
พี่น้องจะได้ไปหาเขาอีก
พี่น้องมาหลายบ่ไร
พี่น้องมาหลาย
พี่น้องมาหลายนี่ พี่น้องเองมา โอ้ย พี่น้องมาหลายตัวนี้นะ โอ้ วันนี้ มาจากทางไกลทั้งนั้นเลยนะนี่
พี่น้อง
มาจากทางไกลนี่ โยมพี่หมูมานั่งหน้าเนี่ยบ่ไร โยมพี่หมู โยมปูนมานั่งหน้านี่นะ เห็นหน้าเนี่ยบ่ไร โอ้ย อุตส่าห์มาทางไกลแล้วนี่
เนาะ มาทางไกลแล้วเด้
อุตส่าห์มาทางไกลแล้วตัวนี่นะ แต่เก็บภาพไว้ เก็บภาพไว้ เก็บภาพไว้ โยม <laughs> จ้า จ้า โยมแม่หลวนก็มาวันนี้ ไม่เห็นหน้าหลายวัน พระก็ไม่ได้บิณฑบาตหลายวันด้วยกัน
ครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง
โยมพี่
นะครับ ที่มาร่วมงานบุญบุญส่ง ยศกลางในวันนี้นะครับ ทางเจ้าภาพก็ขอขอบ
อากาศเย็นสบาย
นะครับ ลำดับต่อไปก็ให้พระคุณเจ้าสวดมาติกาบังสุกุลนะครับ สวดมาติกาในช่วงต่อไปนี้นะครับ หลังจากนั้นจะได้ถวายจตุปัจจัยทั้งกัณฑ์เทศน์และก็มาติกา จากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีการนะครับ
วันนี้ละอุณหภูมิบ่หนาวเท่าไหร่ดอกวันนี้ เริ่มอุ่นขึ้นละ เริ่มอุ่นขึ้นแล้วจ้ะ เออ โอ้ย วันก่อนเนี่ยนะ 15 องศา 16 องศา โอ้ย ทางนี้บ่ค่อยแรงดอกโยม ทรัพย์เจริญสุขเนี่ยลมแรงน่ะ อยู่เขาสูงเนาะ อยู่เนินสูง เออ อยู่สูงที่สูง โยมพี่นางรุ่นนอนหลับดีไหมเมื่อคืนนี่ ฝันไหม บ่ฝัน ไหน เณรไหนบวชบ้าง บวชให้โยมส่ง เณรเจมส์ มีเณรเจมส์ มีเณรเจมส์ เณรเจมส์ เณรเบิร์ด เณรอะไรอีก บอกมา เณรอะไรนี่ เณรบูนี่ ฮะ เณรบุ๊ก นี่เณรบุ๊ก อันนี้เณรอะไรนี่ อ้วนๆ นี่ ฮะ
เณรเจครับ
เณรเจ ถัดจากเณรเจไปเณรอะไร
บูครับ
ฮะ
บิวครับ
บู
บิวครับ
บิว เออ เณรบิว ถัดจากเณรบิวไปเณรอะไร
เณรเขต
ฮะ
เณรเขต
เณรเขต
เขต
เขต เขต <laughs> อันนี้เณรตา เณรตา เณรตา เออ เณรโก้ เณรโก้ เณรตา เลื่อนมาขึ้นบนเลยครับ เลื่อนมาข้างหน้าเลย เลื่อนขึ้นบนเลย เลื่อนมาทางนี้เลย เลื่อนมาทางนี้เลย ไม้เหี่ยวหมดล่ะ พยายามมงคลแข็งแรง หนาวเย็นไหมกันไหม <laughs> จ้า จ้า โยม โยมไม่เชื่อไปไหน ไปเห็นหน้านาน
เลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานอยู่บ้านวัด
อยู่กันไหน บ้านวัดเนี่ย